สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วเลยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นนะคะ ขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ได้อะไรบ้างเนี่ย เห็นอยู่นะ ให้36มา39โอ้สิเป็นลม15ก็เผลอไม่ได้เลย15กับ75เผลอไม่ได้ อัดคลิปตั้งแต่ คลิปแรกตั้งแต่เช้าตอนนี้มืดแล้วค่ำแล้ว ใครจะสนับสนุนค่าปากกากระดาษก็ว่ากันไปนะทุกคนนี่ สนับสนุนช่องของเรานะคะค่าปากกากระดาษนะทุกคน เราจะลงลาวให้อ้อนนี่หน่อยเอ้ยนี่ดาวนี่ มาดาวก่อนนะคะ 04 21 8 3แต่ไปอย่างนี้ก็ได้ทุกคนนี่ ที่จริงจะเจาะ38นะให้ด้วย <laughs> แต่ว่ามันเยอะไปไหมอ่ะ ไป420ก็ได้ ไป041ก็ได้นะคะ1 2 3มันก็อยู่ในวินนี่หมดแล้ว03 06 09 40 43 47แล้วก็1แล้วก็21 25 28นะ นี่ ที่จริงอยากให้38ด้วยนะ38 18แล้วก็13นี่จะอยู่ในนี้นะวินแล้วนะ วินแล้วเด้อ ประมาณนี้แหละเด่น1กับ9ค่ะ ใครจะไปเด่นก็ไปได้นะคะ เด่น1ก็10 14 17 9ก็92 95 98นะ ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นแค่นั้นเองค่ะไม่ชอบก็ผ่านนะหาย เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะจะใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ มันเน้นได้หมดอ่ะ อันนี้เรื่องจริง ตามนี้แหละ ดาววัดใจนะทุกคน วัดใจมากๆนะสำหรับดาวนะคะก็ ดาวก็มาทุกวันนะมาน้อยมามากหรือมาอะไรเนี่ยก็คือมาอยู่แล้วนะคะ ก็รับชมความบันเทิงเหมือนเดิมค่ะทุกคน เป็นแค่แนวทางไม่การันตีนะคะว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบมาทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะรับชมความบันเทิงนะ ขอให้โชคดีนะคะนี่นะคะ3ดาวในใบเดียวนะคะ